สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวการซ่อมทีวี LG นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดน็อตเรียบร้อย รุ่นนี้ครับ สามสอง แอล เอ็น ห้าเจ็ดหนึ่ง บี นะครับ เรามาดูอาการกันก่อนนะครับ ทีวีไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ เครื่องนี้ เพื่อนช่างส่งมาให้ซ่อมนะครับ ครับ ตอนนี้แบ็คไลท์ก็ติดนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับ อาการ LG แบ็คไลท์ติดแบ็คไลท์ติดภาพไม่มีนะครับ นี่ครับคือแบ็คไลท์นะครับ แสงแบ็คไลท์ติดอยู่นะครับ ปิดแล้ว ครับแต่ไม่มีภาพนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเช็ค ไฟก่อนนะครับ อาการนี้นะครับ จับกาวนะครับข้างหนึ่ง แล้ววัดดูฟิวส์ตัวนี้เลยนะครับ ว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไฟมาจากเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ จะเลี้ยง ที่คอนนะครับ ได้สิบสองโวลต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่มีไฟ เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีไฟครับ แสดงว่าฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมูหรือเปล่านะครับ งานนี้นะฮะ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ทองแดงเส้นเล็กๆนะครับลองต่อรัดเข้าไปดูนะครับ เส้นนี้นะครับ จะถอดปลั๊กก่อน อ่านะครับถอดปลั๊ก แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เป็นอาการฟิวขาดต้องมีอะไรช็อตแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง เสียบปลั๊กวัดไฟดูนะครับ ที่ผมต่อไปนะครับคือนี่คือฟิวนะครับฟิวที่ที่ที่ผมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดรอเลยนะครับตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ ครับพลิบแล้วนะครับ ได้ไฟ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับไฟไฟไม่มานะครับตอนนี้ไฟไฟไม่เข้ามาเลี้ยง บอร์ด T-con เลยนะครับมันตัด เดี๋ยวผมจะถอด ฟิวออกก่อนนะครับเพราะว่าอาการนี้มันอาการ T-con ช็อตนะครับ ผมถอดออกแล้วนะครับ T-con ช็อตนะครับ protect ที่เมนบอร์ดก็เลยตัดการทำงานนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องไปวัด วี จี เอช วี จี แอล นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่า ไฟมันตัดไปแล้วนะครับไฟมันตัดตั้งแต่เมนบอร์ดมาแล้วนะครับหลังจากเราต่อฟิวส์นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง LG นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด เช็ค ช็อตดูนะครับที่ ที่คอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น C filter ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับ C พวกนี้ก็ไม่ช็อตนะครับถ้าช็อต จะมีเสียงติดๆนะครับ ครับวัดวัดวัดไม่ช็อตนะครับแต่ ต่อฟิวเข้าไปตัดการทำงานนะครับ เครื่อง protect นะครับ อาการจอมืดนะครับไม่มีภาพ ไฟสิบสองโวลต์ไม่มีนะครับตอนนี้ที่ผมถอดฟิวออกวัด ผมถอดฟิวออกนะครับวัดไฟจากมาจากเมนบอร์ดครับไฟสิบสองโวลต์จุดนี้มีนะครับ จุดนี้มีไฟนะครับแต่จุดนี้ไม่มีก็ คือฟิวขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าไปดูนะครับว่า อุปกรณ์ตัวไหนที่มันช็อตนะครับที่ที่ดึงไฟ ลงกาวนะครับ ครับนี่คือ ผู้ช่วยผมนะครับ แบตสองก้อนนะครับ ครับเดี๋ยววัดไฟดูก่อนนะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ ครับที่ สี่จุดสอง โวลต์ ครับตอนนี้ได้ สามจุดแปด นะครับก็ใช้ได้นะครับ เรามาต่อ แบตกันก่อนนะครับ ผมจะอนุกรมแบตนะครับสองก้อนนะครับให้ได้ไฟแปดโวลต์นะครับ แปดจุดสี่ โวลต์ นะครับถึงจะลอง ป้อนไฟเข้าไปที่จุดที่คอนสิบสองโวลต์ดูนะครับ เนื่องจาก ไฟชุดนี้ตัดนะครับ ต้องมีรายการช็อตแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับผมก็ได้ต่อ แบตนะครับ ตอนนี้ผมจะลิเธียมนะครับ มาต่อ เข้าบอร์ดที่คอนสิบสองโวลต์นะครับที่ ช็อตอยู่นะครับซึ่งยังยังหาจุดไม่เห็นนะครับ สองก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟดูนะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ ได้ แปดจุดสอง โวลต์นะครับสองก้อนนะครับ ครับก่อนอื่นผมจะถอดสายนะครับถอดสายแพรก่อนนะครับ <coughs> จะถอดเลยนะครับ จุดนี้ครับจะเป็นกาวนะครับจุดนี้นะครับจะเป็นกาวนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ คือจุดนี้นะครับตัวนี้ไฟมาจากเมนบอร์ดนะครับแต่ แต่ผ่านมาจุดนี้คือขาดไปแล้วนะครับฟิวส์ตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับ ติดต่อเข้าจุดนี้นะครับ จะดูอาการ ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ช็อต ไอ ซี หรือช็อต C นะครับ ครับ <coughs> กาวคือตรงนี้นะครับ กาวคือจุดนี้นะครับจุด แผ่นทองแดง ครับไฟสิบสองโวลต์ผมป้อนไปแล้วแปดโวลต์นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ไฟป้อนเข้าไปนะครับรู้สึกว่ามันจะร้อนๆอยู่จุดนี้นะครับแต่ พอป้อนไปป้อนมานะครับรู้สึกมันจะหายไปแล้วนะครับ ป้อนหลังจากผมป้อนไฟจุดนี้สองครั้งนะครับจุดนี้ก็เย็นลงนะครับที่ผมเอามือคำดูนะครับเอามือจับดูนะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับ C หรือว่า C มันขาดไปแล้วนะครับตัวนี้โอ้หลุดออกมาเลยนะครับตัวนี้หลุดนะครับ C ตัวนี้หลุดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันหลุดมานะครับมันยังไม่ไม่ผมยังไม่เห็นมันไหม้นะครับเมื่อกี้นี้นะครับตัวนี้ สงสัย C ตัวนี้จะช็อตหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับลองแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมวัดแป๊บหนึ่ง จุดนี้นะครับที่ที่ C หลุดออกไปคือคือจุดนี้นะครับสองจุดนี้นะครับ ครับ C ตัวนี้ช็อตจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะลองต่อฟิวเข้าไปนะครับ ตอนนี้ C หลุดแล้วเดี๋ยวต่อฟิวเข้าไปลองลองเครื่องเลย C พวกนี้ครับอชอบช็อตนะครับ เสียบ่อย ครับผมก็ต่อฟิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะดูว่า เมนบอร์ดจะ protect หรือเปล่านะครับ ที่ผมต่อฟิวเข้าบอร์ดไปแล้วนะครับ คือ เห็น C มันหลุดออกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมป้อนไฟเข้าไปเลี้ยงที่คอนนะครับ แบคไลท์ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาหรือเปล่า ขออภัยครับ ผมยังไม่ได้เสียบ <laughs> เสียบสาย แอล วี ดี เอส นะครับ เสียบเส้นนี้นะครับ ลอง test ดูนะครับ ครับแบคไลท์ติดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาวัดไฟกันนะครับ ครับไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ ครับ สิบสอง โวลต์มาแล้วนะครับ หลังจากต่อฟิวส์เข้าไป สิบโวลต์ สิบสอง โวลต์ออกนะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอกันเลยนะครับ ดูหน้าจอกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ ทำงานได้แล้วนะครับ มีภาพนะครับ หน้าจอขึ้นภาพแล้วนะครับ ไม่ได้ต่อสัญญาณวิดีโอ ครับก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะต้องหาฟิวส์นะครับ หาฟิวส์ มาใส่นะครับ แล้วก็ หา C นะครับ C C ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ที่ที่อยู่ช่องว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดูภาพ ทางนี้ก็แล้วกันนะครับ จุดนี้ครับจุดที่ช็อตนะครับก็คือ ตัวนี้เป็นเป็นกาวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฟนะครับ เป็นแรงไฟ ก็ได้สิบห้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวดูจุดนี้ครับ จุดนี้เป็นจุดสิบสองโวลต์เข้ามาเลี้ยงนะครับ ครับตัวนี้สิบห้าโวลต์นะครับ คือช็อตที่จุดสิบห้าโวลต์นะครับ ครับก็สรุปนะครับก็คือ C ช็อตนะครับตัวนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการซ่อม TV LG สามสิบสอง นิ้ว อาการ จอมืดนะครับ ไม่มีภาพนะครับ สวัสดีครับ